วันนี้เป็นวันที่ 27 มีนาคมพุทธศักราช 2554 วันนี้นับว่าวัดของเรานับว่าเป็นมงคลมหามงคลอย่างยิ่ง ที่ ฟ้าหญิงท่านเสด็จมาประทับแรมตั้งแต่เมื่อวานตอนเมื่อเช้าก็ได้ ใส่บาตรร่วมกับ พี่น้องประชาชนลูกหลานทุกคนอย่างที่ผ่านมา นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับ วัดป่านาคำน้อย ของเราแล้วก็ อำเภอนายูง กระทั่งจังหวัดอุดรธานีด้วย หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกหมู่เหล่าก็ได้มาร่วมกัน ได้มาพัก ได้เห็นสภาพของป่าของวัดป่าเป็นอย่างไร แต่เมื่อวานก็ได้เห็นสภาพของป่าแต่เมื่อเช้าก็เห็นสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่มาตักบาตรจากนั้นก็พระสงฆ์ อยู่ในป่าท่านมีกิจกรรมอะไรประจำวันทุกวัน วันนี้ก็ให้ คณะทาญาติโยมผู้ที่ยังไม่เคยเห็นสภาพของพระป่าท่านเป็นอยู่อย่างไร ก็ได้ทัศนศึกษาส่วนหนึ่ง แล้วก็ วันนี้เป็นวันพระ แรม8 ค่ำ เดือน 4เห็นพี่น้องประชาชน มาตักบาตรตามปกติกิจกรรม ประจำ ในวัดของเราก็คือ8 ค่ำ 15 ค่ำพี่น้องประชาชนจะมา ทำบุญแล้วก็สมาทานศีลแต่ในวันพระก็ในพรรษา ก็จะมีพี่น้องประชาชน สมาทานศีลตลอดไตรมาส3 เดือนผู้สูงอายุ ก็รู้สึกว่าในพรรษารู้สึก มีพี่น้องประชาชนมามากแต่ออกพรรษาแล้วก็เบาบางลง แต่ถึงยังไงก็ยังมีพี่น้องประชาชน เข้ามาทำบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ วันพระด้วยแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ด้วยวันเสาร์อาทิตย์ก็คือทางพี่น้องทางไกลทางอุดรหนองคาย อำเภอต่างๆได้กิจการงานว่างก็มาทำบุญวันเสาร์อาทิตย์ ในวัดของเราอันนี้ก็คือกิจกรรม ประจำ ที่ปฏิบัติกันมา แล้วก็พระในวัดของเรา ตามปกติหน้าแล้งอย่างนี้ก็จะมีพระประมาณสัก20 กว่าองค์อันนั้นคือยืนพื้น แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะแปลก กว่าทุกปีก็คือ งานพระราชทานองค์หลวงตาคณะสงฆ์ได้จัด กิจกรรมบวชพระสงฆ์เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา เห็นหลวงปู่ลีท่านบวชในงานหลวงปู่มั่นท่านก็ได้อยู่มา เป็นหลักให้แก่พวกน้องๆลูกหลานกระทั่งทุกวันนี้ เพราะนั้นมาถึงงานขององค์หลวงตาพวกเราก็เลยได้จัดกิจกรรมการบวชพระทั้งหมดได้252รูปที่บวชพระก่อนพระราชทาน สรีระขององค์หลวงตาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3จากนั้นก็ได้แบ่งแยกพระ ไปตามวัดต่างๆที่เป็นเครือข่ายสาขา ก็ได้ส่งมาวัดของเรา10กว่ารูปอันนี้ก็รู้สึกพระจะเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็มีพระนักศึกษามาจากโรงพยาบาล ศิริราชมหิดล เกือบมาเว้นแต่ปีที่แล้วก็ติดต่อกันมาหลายปี 4 5 6 ปี ปีนี้ก็ได้บวชมา9รูป อยู่ในขณะนี้เป็นนักศึกษาปี3นักเรียนแพทย์ปี3ก็มาบวช9รูปก็เลยสมทบเข้าเป็นทั้งสอง ทั้ง งานขององค์หลวงตาด้วยทั้งพระนักศึกษาแพทย์ด้วยก็เลยมีพระมากขึ้น ตามปกติก็ยัง อาตมาภาพได้พูดว่าพระทั้งหมด20กว่าองค์ตามปกติหน้าแล้งแต่ในพรรษาก็ประมาณ40กว่ารูป แต่ไม่ต่ำกว่า35 36รูปเป็นปกติ แล้วก็บิณฑบาต4สาย สายนาคำน้อยสายบ้านชุมพลและก็สายนาคังสายห้วยเวียงงาม บิณฑบาต4สาย ต่ออาหารการบริโภคก็ ขึ้นขึ้นลงลงก็เหมือนกับน้ำโขง บางทีก็ท่วมท้นอย่างวันนี้ท่วมท้นวันนี้ แต่บางวันก่อน แต่ถึงยังไงเพียงพอ สำหรับพระ ผู้ปฏิบัติอยู่ในป่าดงพงไพ่อันนี้ก็คือ ชีวิตการเป็นอยู่ของพระ ชีวิตการเป็นอยู่ของพระธุดงค์อย่างมื้อเช้าก็ลงมา ช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาด ศาลาที่ฉัน พอ ลงมาประมาณตี 5จวนสว่างพร้อมกันจากนั้นก็แยกย้ายกันไปบิณฑบาต ก่อนที่จะไปบิณฑบาตก็มีการปัดกวาดทั้งบริเวณ ในศาลานอกศาลาให้สะอาดจากนั้นก็แยกย้ายบิณฑบาต กลับมาก็จัดอาหาร พอจัดอาหารเสร็จแล้วเมื่อพระ ฉันเสร็จแล้วก็ไปล้างบาตรเพราะฉันในบาตรพระฉันในบาตร พอล้างบาตรเสร็จแล้วก็กลับกุฏิ ที่พักของตนเอง เราทำกิจกรรมของตนเอง จากนั้นก็เดินโยกลมนั่งภาวนาปฏิบัติธรรม ท่องหนังสืออ่านหนังสือ อันนี้ก็คือชีวิตของพระกรรมฐาน ถ้าจะว่าไปแล้วชีวิตของพระกรรมฐานเหมือนกับมหาวิทยาลัยเปิด ไม่ใช่มหาวิทยาลัยปิดคือไม่ได้สอนกันทุกวี่ทุกวัน ถ้าจะสอนก็คืออย่างเช้าอย่างวันนี้เรียกว่าเช้าทุกเช้า อาตมาภาพในนาม ที่เป็นหัวหน้าก็ได้บอกกล่าวตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ได้บอกกล่าวเป็นใช้เวลาประมาณ20นาที อย่างมากก็ไม่เกิน30แต่ประมาณบางทีก็5นาที10นาทีก็ฉัน อันนี้ก็ เป็นการ บอกกล่าวแต่ส่วน ที่จะให้สอนทุกวี่ทุกวันนั้น ไม่มี อย่างว่า8ค่ำ15ค่ำ ที่มีการรวมกันแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์อันนั้นก็เป็นการแนะแนวแนะนำ ถ้าจะเปรียบเทียบกับ มหาวิทยาลัยเปิด คือไม่ได้สอนทุกวี่ทุกวันมีแต่ให้แนวความคิดจากนั้นผู้ที่เข้ามาศึกษาก็ไปค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมมีความข้องใจตรงไหนก็มาถาม ครูบาอาจารย์ถึงจะไม่ถามกับ หลวงพ่อหรือ ก็ถามกับพระ รุ่นพี่ ที่ได้รับการศึกษาไปแล้วก็จะพอเข้าใจในเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัย แต่ส่วน เนื้อธรรมะที่ว่าสมาธิและปัญญาอย่างไร ถ้าองค์ไหนมีความข้องใจก็มาถาม หลวงพ่อเป็น ระยะอันนั้นก็จะให้คำแนะนำชี้นำสำหรับผู้เข้ามาศึกษาใหม่ อันนี้ก็คือวิธี เดิน แนวทางชีวิตของพระ ป่าในวัดของเราแห่งนี้สำหรับพี่น้องประชาชนที่มาเกี่ยวข้อง ก็ตอนเช้าก็มีการแนะนำอย่างวันนี้แหละแต่เฉพาะอย่างยิ่งวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำก็ให้ บอกกล่าวยาวหน่อยเพราะว่าพี่น้องทางไกลมาก็อยากจะได้ยินได้ฟัง แนวแถวความคิดในหลักของพระพุทธศาสนา แต่วันนี้ อาตมาภาพจะ แนะนำหรือบอกกล่าว ว่าการสั่งสมบุญ บุญ ล้างบาปได้ไหม ประเด็นหลักทำบุญแล้วล้างบาปได้ไหมเพราะอันนี้ได้ยิน มากมายหลายหลายแห่ง ล้างได้ ในหลักของพุทธศาสนาแล้วล้างได้ แต่ว่า เหมือนกับน้ำสิ่งที่สกปรกมันน้อยแต่น้ำต้องมากกว่า น้ำที่สะอาดนั้นมากกว่าก็ล้างน้ำสกปรกปลกออกได้ แต่ถ้าหากว่าน้ำ สกปรกมันมาก น้ำสะอาดมันน้อย มันก็ไม่สามารถที่จะล้างได้ อันนี้ หลวงพ่อจะยกเป็น นิทานและเป็นชาดก ให้แก่ลูกหลานได้ฟังเพื่อความจำง่าย แต่ถ้าเราพูดให้ฟังพูดพูดพูดไปแล้วความจำพี่น้องลูกหลานก็จำได้ยากเพราะนั้นจึงยก เป็นชาดกและเป็นนิทาน มาในพระไตรปิฎกให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษา ในครั้งพุทธกาล มีคนหนึ่ง ท่านเรื่องเกิดขึ้นที่กรุงราชคฤห์ แขวงของสกรคือพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ปกครอง ต่อมาก็คือพระเจ้าอาชาติศัตรู ที่ลูกชายของพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ปกครองกรุงราชคฤห์ ในช่วงนั้น มันมีโจรผู้ร้าย เกิดขึ้นในเขตแขวงกรุงราชคฤห์ ในระหว่างหัวเมืองฮะ ทีนี้ โจรผู้ร้ายเนี่ยก็ปล้น สดมคนที่ไปทำมาค้าขายในระหว่างเมือง โจรเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มด้วยโจร500ในยุคสมัยนั้น แต่นี้โจร500นะเขาไปตั้งไปสมอยู่ในป่าดงพงไพ่ เมื่อคนไปค้าทำมาค้าขายเขาก็ ระดมกลุ่มกลูกันออกมา แล้วก็ปล้น ได้สิ่งของแล้วก็หลบหนีไป อันนี้คือ กลุ่มหนึ่งโจร500แต่ทีนี้มีชายคนหนึ่งเด็กหนุ่ม อยากจะเป็นโจรกับเขา อยากจะเป็นโจรกับเขาก็เลยไปขอสมัครพรรคพวกขอเป็นโจร ทีนี้พอไปก็ไปหารองหัวหน้าโจรก่อน บอกว่าผมต้องการอยากเข้ามาเป็นสมัครพรรคพวก รองหัวหน้าก็มองแล้วก็นิสัยเด็กนี่ดีนี่อายุ19ปี18 19ปี จากนั้นก็เลย แต่ตัวเองจะรับก็ไม่ได้ต้องผ่านหัวหน้าซะก่อนแต่หัวหน้าโจร เขาก็เป็นหัวหน้าอยู่แล้วที่รองหัวหน้าโจรเนี่ยได้ลูกน้องไป ก็ไปหาหัวหน้าเลยท่านหัวหน้าครับ ลูกน้องคนนี้เด็กคนนี้ผมรับมาไว้นานพอสมควร แต่ว่านิสัยดีนะครับ อยากจะเขาอยากจะมาเป็นสมัครพรรคพวกเรา ทางหัวหน้ามองดูแล้ว โจรเขาก็มองเหมือนกันนะ เขามองเห็นคนคนนี้เขาบอกว่าเอ้ย คนนี้ไม่ได้หรอกเด็กคนเนี้ย เรามองดูแล้วโง่เฮงไม่ให้เขานะ ปุริสลักษณะไม่เข้ากัน เพราะมันตาเหลอแล้วก็หนวดแดงเข่าแดง มันดูแล้วเป็นกาลกินีนะเนี่ยไม่ได้ ถ้าเอามาแล้วหมูพังเหมือนกันหมูจิบหายเหมือนกัน จากนั้นรองหัวหน้าก็เลยเอาไปอีก แต่เด็กหนุ่มคนนั้นก็พยายามปฏิบัติหัวหน้าให้ดีที่สุด จนหัวหน้ายอมรับเข้าไปครั้งที่สองหัวหน้าเด็กคนนี้ดีนะนิสัยดีไว้เนื้อเชื่อฟังได้ดีมาก แต่หัวหน้า ไม่ฟังอีก พอครั้งที่สามหัวหน้าเอาถ้าอยากจะรับก็รับได้นะ ถ้ารองหัวหน้าจะรับก็รับได้แต่ผมไม่รับ แต่รองหัวหน้าเอาไปใช้ก็แล้วกันนะ รองหัวหน้าก็ครับผม จากนั้นก็เอามาเป็นคนรับใช้ตัวเองรองหัวหน้า จากนั้นไม่นานท่าน ปล้นสะดมขึ้นมาโจรกลุ่มนี้ก็เสียงดังขึ้นไปเรื่อยๆพระเจ้าอชาตศัตรูก็ เตรียมทหารตำรวจเข้ามาล้อมกรอบเลยเขาก็จับได้ จับทั้งโจร500เลย พอจับมาแล้วเขาก็ จับมัดใส่คือใส่คาเรียบร้อยแล้วก็ ตำทหาร ผู้เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าจะทำยังไงโจร500ต้องโทษประหารเท่านั้น แต่นี้เขาก็ไปถามหัวหน้า ถ้าเราให้สิทธิ์แก่ท่าน ถ้าท่านฆ่าลูกน้องทั้งหมดท่านจะให้เป็นเพชฌฆาตประจำเมือง ให้เป็นเพชฌฆาตประจำเมือง ให้เป็นเพชฌฆาตหลวงต่อไป หัวหน้าบอกว่าผมฆ่าไม่ได้ ผมฆ่าลูกน้องไม่ได้ถึงยังไงผมตายดีกว่าจะให้ผมฆ่าลูกน้อง พอถามรองลูกน้องรองหัวหน้าอีกรองหัวหน้าก็ ผมฆ่าใครไม่ได้ ฆ่าหมูฆ่าเพื่อนไม่ได้ครับโจรก็รักโจรเหมือนกันนะ ผลที่สุดไล่เลียงไปจนถึงคนสุดท้ายที่ว่าไอ้ตาเลอเข่าแดงเนี่ย อันนี้ว่าอ้าวผมรับ ผมรับจะเป็นผู้จัดการ จากนั้นก็ เขาก็ ให้เตรียมการแล้วกันนี่แหละ นายคนนี้ก็ตัดคอตั้งแต่หัวหน้า จนถึง499คนเพราะตัวเองเป็นโจร500ตายหมดพร้อมกัน จากนั้นเขาก็แต่งให้เป็นเพชฌฆาตหลวง ตั้งแต่อายุ19ปีทำหน้าที่เพชฌฆาตฆ่าคนมาตลอด ทีละ5ทีละ10ทีละ2 3คนเป็นเพชฌฆาตหลวง พออายุถึง45ปีพอ45ปีแล้ว พอเอาโจรมาทีนี้ โจรตัวนี้ไอ้ นาย ตาเหล่อหนวดแดงเข่าแดงนี่มันหมดกำลังเพราะอายุมากแล้ว เวลาตัดคอคนเนี่ยตัด ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เลือดกระเด็นกระดงกระเด็นไปหมดผลที่สุด เขาก็เลยเสนอปลดเพชฌฆาต ปลดเพชฌฆาตออก จากนั้นเขาก็เลยเสนอเขาก็ปลดเพชฌฆาตเนี่ยเขาก็ให้ รางวัลเป็นบำเหน็จคงไม่รับเป็นบำนาญให้เป็นบำเหน็จเงินก้อนหนึ่ง ให้นายตาเหลือหนวดแดง จากนั้นตาแก่ก็ได้ เงินก้อนนี้แหละ วันนั้น ก็เลยมาถึงครอบครัว ครอบครัวก็มี ลูกน้องบริวารอยู่ในบ้านก็เลยบอกว่า เราคงจะหยุดเป็นเพชฌฆาตได้แล้วเงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายแล้ว เราควรจะเลี้ยงฉลองกันวันนี้ วันพรุ่งนี้ ก็เลยให้เงินก้อนนั้นแก่ภรรยาภรรยาก็ไปจัดอาหาร ที่เขาพูดกันว่าอาหารที่เลิศรสคืออาหารอะไรก็คือ ข้าวมัทุปายาตน้ำน้อย แต่เขาทำยังไงก็ไม่รู้นะมัทุปายาตน้ำน้อยอาหารที่ว่าเลิศรสในยุคสมัยนั้น แต่ก็ให้เขาทำอาหารเลิศรส เลี้ยงครอบครัว จากนั้นตอนเช้ามาเขาก็ไปล้างไปอาบน้ำชำระกาย พอไปอาบน้ำในแม่น้ำเสร็จแล้วเขาก็เดินมา วันนั้นน่ะพระสารีบุตรเถระ ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว